ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลโทวิเชียรชัยประกรณ์ประธานศูนย์ประสานงานสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้แทนสมาชิกขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในอภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นับเป็นบุญของพระสกนิกรไทยที่ได้เกิดมาอยู่ภายใต้ร่มพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานตามรอยพระบรมชนกนาถดังปฐมบรมราชโองการที่ว่าจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตทั้งภัยธรรมชาติและโรคระบาดพระองค์ทรงพระเมตตาพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนอย่างทั่วถึงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิริยะอุตสาหะล้วนก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่พระสกนิกรทุกหมู่เหล่ายังความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ ในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าขออำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยเทวาภินิหารโปรดดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ทรงพระเกษมสำราญพระราชหฤทัยปราศจากสัพพภัยสัพพโรคาพยาธิทั้งปวง ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ